นะครับต้องกล่าวสวัสดีท่านนะอยู่ผมนายทีเคนะครับ วันนี้นะครับผมคุณดูพี่ก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในคืนนี้นะครับคุณดูนะ ก็จะเป็น ในส่วนของนี่นะครับคุณดูนะ จะเป็นชุดไปเก่งอยู่เลยนะครับจะเป็นชุดชูดนะครับผมชุดชูด นี่เลยนะครับ นี่ครับรองเท้านะนี่เลย รองเท้ากุชชี่นะครับน้องๆนะนี่ถ้าแบบเปลี่ยนสีได้นี่ใช่เลยนะ พี่ว่ามันกุชชี่เหรอนี่ครับส่วนชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้ครับสุดหล่อ มาพี่มาเช็คของก่อนว่ามีอะไรบ้างอุ้ย เนี่ยอีกแล้วเนี่ยกลับมาอีกแล้วเนี่ยมันมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยมัน2รอบแล้วนะ เฮ้ยชุดนี้ก็อยากได้ ไม่ได้ชุดบนเลยเฮ้ยไอชุดนี้มา ไอชุดชูใส่เฮ้ย น้ำตาไหลเฮียเลยเนี่ย ท้อว่ามีอะไรปะเนี่ย อุ้ยเหมือนผมมีแล้วดีอย่างเช่นพวกเนี้ยผมมีแล้ว โอ้ อันนี้ skin ก็น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ แต่มันมีนี่ด้วยเนี่ย มันมีตาของตาขั้นเก่าอ่ะ มา โอ้ยมีกระเป๋าด้วยอย่างตึงขอยัดสุ่มเลยแล้วกัน รอบแรกไป จัดไป ขออนุญาตนะครับสุดหล่อมาโอ้ 75% แล้ว 75% ไอ้ต้นก็จัดไปเลยสิครับ ชุดฟรีเฮ้ยไม่ใช่ไม่ฟรีนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันเก็บไว้เป็นเก็บไว้ดองอุ้ยมันมี9เพชรด้วยคนดู อุ้ย 80% แบบนี้ไอ้ต้นก็จัดเลยต่อแล้วกัน มา จังหวะนี้ยังไง มาหมุนต่อไง ไอ้ต้นหมุนต่อ ยังไง 85% ไอ้ต้นขึ้นน้ำลาย <coughs> มาดีกว่าขออนุญาตสวมใส่ ตาร้องไห้มา เดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเลย 4,000 เพชรผมอะมาดิ มา รูปโปรไฟล์เอาหมด มาดิ กดต่อเลยแล้วกันไม่รอแล้วนะ มา ก็อะไรอีก สกินรถ เชี่ยรถอินเดีย มาจัดไป เอาให้หมด สกินหน้าไม้ ว่าสกินปืนอย่างวะเนี่ย ขออนุญาตรี มาแล้วเต้นจะเอา ขอเหมา ไม่รู้หมดกี่เพชรแต่ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ700กว่าเพชร มาดีกว่ามาชุดอะไรไม่รู้ขอละกัน ดูไปดูมาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย มา ขออนุญาตเอา skin เยติ พี่มียัง เหมือนพี่ยังไม่มีขออนุญาต9เพชร9เพชรอะครับน้องๆอันนี้อะไร ปืนอะไรมองไม่เห็น คนดูปืนอะไรวะยังมองไม่เห็นจริงๆ ไป จัดอะไรกันไม่รู้ปืนอะไร กูจัดเบิร์ดไม่สนรู้ใคร มา มาดิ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 โอ้โห15เพชร มา อุ้ยอ๋อเปิดไปไม่เป็นไรมันเปลี่ยนได้ โอ้ทำไมแพงจังขออนุญาตรี นี่แหละที่อยากได้มาเลยดีกว่ามา ไอ้เหี้ยบัตรโอ้โหมา ขออนุญาตจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยละกัน มาชุดนี้ในที่สุดก็ กลับมา <laughs> แต่ไม่ได้เรียกร้องนะ อยากได้ชื่อมากกว่าจริงๆอ่ะแบบพวกแบบหมวกบาวันก้ามทองอะไรไม่ได้ใจกลับมาไปด้วย 80% คนดูเอาอะไรดี มีในนะเอาไหม ผมขออนุญาตแล้วกัน มา เก็บกล่องต่อแล้วกัน ต่อแล้วกัน ปึ๊บ 75% ไปขออนุญาตบัตร25ไอ้เหี้ยแทนจะเอามา10ใบเอามาใบเดียว เยี่ยม มาหมุนต่อ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไม่ใช่อะไรนะ ซื้อเยอะ นี่อะไรอ่ะ บอร์ด ก็ต้องเอาอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย60โอ้ยยังเหลือเยอะ ต่อได้ จัดไป หมุนต่อเลยกัน9เพชรต้องมาละ มา15เพชร มาดิเอาหมดเอาหมดอ่ะ มา9เพชรต้องมาละ มาจริงด้วยมา9เพชรบอร์ด ดิ ก็มาดิครับ มาขออนุญาตรี ของดีขอเช็คแป๊บ อู้เดี๋ยวชุดผู้หญิงยังไม่ออกมาเลยนะนานนะ ชุดผู้หญิงยังไม่ออกมานะคุณดูนะ ชุดผู้หญิงยังไม่ออกมานะ มาขออนุญาต หมุน80 70มาเอาเลย รวย กล่องปืนยังไม่ใช่นะ บอร์ดสะสมแค่นั้นแหละไป ขออนุญาตเอาสัก67 65 70เพชรเอ้ย 70% มา ขออนุญาตรีแล้วกัน มาไอ้เจ้าหวานี้ มาหมด มาดีกว่ามา ดูทรงแล้วเพชรกูไม่น่าเหลือ มา9เพชรมาขออนุญาต9เพชรพอไม่ต้องคุยเยอะ เจ็บคอ มาเลยดีกว่ามา ชุดว่ายน้ำจังหวะนี้ ไปเลยดีกว่าขี้เกียจคุยเยอะ คุยเยอะมันเจ็บคอ มาต่อเลยดีกว่า 80 เปอร์ คุยเยอะเจ็บคอ ขออนุญาตต่อดีกว่ามา อึ๊บ85ไป ยาวๆ ดูสิหมดไหมมันจะหมดไหม มาต่อ ยาวไปวัยรุ่น เหลืออะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยกดผิด รีอีกรอบนี้มีอะไรให้ผมซื้ออีกไหม ผมมีแล้วดิ มา60อันนี้บอร์ดผมมีแล้วให้ผมซื้อทำไมอ่ะมีแล้วหมดแล้ว ที่เหลือไม่มีแล้ว โอ้โหเดี๋ยวดูน้ำตาไหล มาคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมก็เป็น ตู้ลัคกี้สักอย่างนะครับเนาะ ก็ถือว่าดีนะผมว่านะก็ใครชอบตู้นี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด
Chegou a hora,
Subscribe ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดใหม่ที่เข้ามาน้องๆอย่าลืมไปสุ่มกันนะออกง่ายอยู่นะไม่ใช่แบบไอ้นี่นะมันก็ง่ายอยู่นะ
solta o som.
นะครับมันก็ง่ายอยู่นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ง่ายลาก่อนนะครับจุ๊ม